ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Fisch นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีหาโทเทมอุกกาบาตนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไป ไปครับ ซึ่งอุกกาบาตนะครับ มันจะตกตามที่เรากดนะ ก็คือแบบสมมุติเรา อ่า สมมุติเรากดอยู่ที่ เกาะแรกนะครับ มันก็จะตกมาที่เกาะแรกนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ซึ่งวิธีที่จะไปซื้อเบ็ดอุกกาบาตได้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องไปที่เกาะโรสลิดเบย์ก่อนนะครับ ทุกคน โอเค พอไปที่เกาะโรสลิดเบย์เสร็จนะครับ ให้เราเดินเข้าไปที่ถ้ำลาวาได้เลยนะ อ่า นะครับ โอเค เดี๋ยวเดินทางแป๊บหนึ่ง โอเค นะครับ อ่ะ ถ้าเราเข้าไปที่ถ้ำลาวาได้เลยนะ ได้เลยนะครับ โอเค ไป รีบๆเดินดิ รีบเดินดิ รีบเดินดิ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ พอเราเข้ามานะครับ อ่ะ ถ้ำลาวามันจะเปลี่ยนใหม่นิดหน่อยนะครับ ทุกคน เอ๊ะ จะเห็นว่ามันเพิ่มสลิงเข้ามานะครับ อ่ะ ซึ่งเราไม่ต้องสนใจมันครับ ให้เรากระโดดมาทางนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ตามหินไปได้เลยนะ ตามขอบหินไปเลยนะครับ อ่ะ มันจะเป็นการออบบี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปซื้อเบ็ดนะครับ ไอซื้อโทเทมนะครับ นี่กด ไต่ขอบไปได้เลยนะครับ ทุกคน นี่ อย่างนี้นะครับ นี่นะ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันสามารถขึ้นได้เลยนะ แต่ว่า นั่นแหละ ผมโดดไม่เป็นนะครับ ซึ่งผมจะขอไปตามทางแล้วกันนะครับ ปุ๊บ โอเค นะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ โทเทมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราโดดขึ้นมานะ จะขายอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะซื้อไปเลยสัก สิบ ก้อนนะครับ เป็นราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น นะ อ่ะ แล้วผมจะกลับไปกดที่เกาะใหม่นะครับ ทุกคน ซึ่งไอ้เจ้าโทเทมอุกกาบาตนะครับ มันมีเอาไว้ให้เราเก็บของในอุกกาบาตนะครับ เพื่อที่จะเอาไปคราฟเบ็ดนะครับ ทุกคน อืม โอเค เดี๋ยวผมจะใช้สักหนึ่งก้อนนะครับ อืม ป๊าบ โอเค เซกอุกกาบาตแล้วนะครับ ดูดิ มาอย่าง อ่า อยู่ไหนเอ่ย โอเค แม่งดีเลย นะครับ นี่เห็นปะ ถ้าเรากด ใช้ที่เกาะไหนนะครับ มันก็จะซัมมอนที่เกาะนั้นนะครับ อ่ะ แล้วเราก็เดินหาได้เลยนะ โอเค ผมว่ามันน่าตกอยู่กลางเกาะ ใช่หรือไม่ นี่ไง นี่นะครับ ตกอยู่กลางเกาะจริงด้วยนะ ไปเลย ปั๊บ โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้จะได้เป็นเจมนะครับ เอโอเค อ่ะ เป็น bobber นะครับทุกคน อันนี้ อ่า นี่ อ่ะ จะเป็น bobber นะครับสำหรับอัน อันนี้นะ เออ ซึ่งแม่งเกลือมากเลยว่ะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ